ไปดูกัน ว่ามีใครมาบ้างเนาะ เราก็ต้องวิ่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 ง
ไปไป
ใครก็วิ่ง เราก็ต้องวิ่ง โอ้โหป้าไทยบ้านไม่รีรอแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งไปดูอะไร นี่นะคะ เราก็ต้องวิ่งตามเนาะ ใครบ้างอ๋อ ไม่รู้ว่ามีอะไรมา โอ้พี่ก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ
เป็นครั้งแรกได้มาเนี่ยขนลุกเลยดู
โอ้โห
แบบว่ามาถึงนี่แบบ
ดีใจด้วยโอ้พี่ก๊อกก๊อกมาถึงที่นี่เลยโอ้โหขอบคุณมากๆเลยเนาะ
ขนลุกเลยน้ำตา
ได้รู้จัก
สวัสดี
โอ้ดีใจดีใจ
เนี่ยผมสั่นเลยเห็นไหม
โอ้
ผมเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย
เต้นเพราะอะไร
ดีใจมากที่ได้มาถึง
โอ้
ครั้งแรกที่มา
โอ้นึกว่าว่าว่าจะมาวันเกิดลุงเนาะวันนั้นเนาะ
ครับว่าจะมาแต่ไม่ได้มา
อืม
พอดีดรกิจท่านโทรหา
โอ้
เมื่อคืนนี้ก็เลยว่าให้พามาผมก็เลยมาถึง
ยิ้มนี่ขยิบตา
ดีใจดีใจดีใจ
ตามหาเสน่ห์
ครับโอ้น่ารักแท้
ใช่
น่ารักมากมากเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
โอ้นี่
โอ้มีของฝากคุณลุงด้วย
ครับ
อืม
พระนเรศวร อยู่ที่พิษณุโลกครับ ท่านเกิดที่พิษณุโลก
ผมเคยไปที่วัดอะไรนะที่
อืมเนี่ย
วัดพระอุปคุต ที่ว่าเป็นลานลานลานฝึกรบ
อ๋อ
ก็จะมีรูปปั้นพระนเรศวรที่นั่น
ครับผม
จะเป็นวัดที่อยู่กลางน้ำ
อืม
วัดอุปคุตเพราะว่าตอนนั้นเราไปที่อ่า วัดราชบุรณะ วัดใหญ่ครับไป อ่า กราบพระพุทธชินราชแล้วก็แวะไปที่วัดอุปคุต
Happy Birthday ย้อนหลังนะคะโอ้อบอุ่นมากน่ารัก
ขอบคุณ
มาตาม
นะครับ
มาตามสัญญาเพราะว่าบอก
มันเกินอยู่นะผมเช็คอยู่
ว่า
เช็คแล้วจะแปดหมื่นอยู่แล้วจะแปดหมื่นอยู่แล้วผมเช็ค
แล้วมามามาไม่ตรงนะ
ปี ปีปีนี้เอาให้ถึงแสนนะครับ
ถ้าถึงแสนผมจัดจัดใหญ่เลย
ครับ
ผมจะจัดที่พิษณุโลกผมจะ จัดฉลองโล่ YouTube
แสน ถ้าครบแสนก็คงต้องมาอัญเชิญองค์ปู่ด้วยกันครับ
ครับ
ก็คงจะเสร็จพอดี
แล้วผมจะจัด
มาอยู่แล้ว
ใหญ่จะเชิญ เชิญผู้หลักผู้ใหญ่พิษณุโลกมา
ครับ
มาแสดงความยินดีกับผม คือ ตื่นเต้นมากคือการทำ YouTube อะครับ คือถ้าได้แสนหนึ่งมันจะได้
ลงเงิน
ได้โล่
เราเราต้องขอนะครับ เราต้องขอ ไม่ขอไม่ให้ใช่ไหม ไม่ไม่ขอเขาไม่ให้ใช่ไหมลุงจิม
ใช่ครับ
เราต้องทำเรื่องขอ
ต้องแสนไปปลายๆครับ
ให้ถึงแสนก่อน
แสนถ้วนไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ต้องแสนหน่อย
มันเป็นเกียรติเกียรติประวัติเนาะ เกียรติประวัติของช่อง
เพราะว่า ไอ้โล่อื่นก็รับมาเยอะแล้วรับมาเต็มบ้าน
แล้วแล้วมีโล่อื่นด้วยไหมลุงจิม
แต่พอ
ๆล้านหนึ่ง
ล้านโล่ทอง
โล่ YouTube เนี่ยผมรู้สึกมันมันภาคภูมิใจมากกว่าโล่อื่นๆเพราะว่ามีคนติดตามตั้งเป็นแสนนี่ถือว่า ไอ้โล่อื่นๆนี่ต้องเอา เก็บทิ้งให้หมด ถ้าได้
โคกหนองนาลุงพลนะครับ
ก็ขอให้ครบแสนไว
ได้มาดีใจมากๆสั่นเลย
ๆคุณดรกิจนะครับ ใครรู้จักดรกิจพลเดชวิสัยมั้งใครที่ยังไม่รู้จัก
ผมครับ ผมครับ
ที่มีเรื่องปลอมแล้ว ไม่ต้องเป็นแล้วเรื่องจริง
ผมก็บอกว่าผมผมไม่รู้
แสดงยังไม่กดติดตามเลยใช่ไหม รีบเลยเด้อตั้งสามช่องนั่นน่ะ ทั้งลูกเขยทั้งลูกชาย
ก็มันไม่รู้ ก็อยากให้รู้ตอนนี้ไงครับ
กิจโพส Channel ไง ช่อง YouTube ก็จะมี Facebook ด้วย Facebook Live
ก็นานๆก็จะมาไลฟ์ถึงเรื่องลุงพลสักที
ครับ
แต่ส่วนมากตอนนี้ก็ไลฟ์ข่าวทั่วไป
ครับผม
ข่าวทั่วไปก็มีทุกวันแล้วก็ ก็ตอบรับดี
ครับ
ก็ บางคลิปก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะ
ครับ
บางคลิปก็ได้หลักพัน
ไม่ไม่ไม่กลัวเลยครับ มีคลิปหนึ่งที่บอกว่า มึงขู่ใครเนี่ยไม่กลัวหรอครับ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่ง
ไม่กลัวผมผมไม่ไม่ คือถ้ารู้จักผมนะคือมันบ้านผ่านตรงนั้นมาแล้ว
อืม
ไม่กลัวใครแล้ว
ครับ
พลเอกประยุทธ์ผมยังไม่กลัว
มาใหญ่มาใหญ่
เดี๋ยวตัดไม่ทัน
มาใหญ่ครับมาใหญ่
ไม่จริงๆ เพราะว่า
ผมผมก็ไม่กลัวครับเพราะท่านเป็นนายก
ผมจะบอกให้เรา
ใช่ป่ะ
ครับ
ใช่
เออเพราะท่านประยุทธ์เป็นนายกแล้วเราประชาชนเราจะกลัวท่านทำไม
แต่ก่อนกลัว
เออ
แต่ก่อนตอนผมทำงานอ่ะผมกลัว
ครับ
ตอนมีตำแหน่งมีอะไรแต่ตอนนี้ผมเป็นประชาชนแล้ว
ครับ
คือประชาชนนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ครับ
ถูกต้อง
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องไปกลัวใคร
ผมก็ไม่กลัวครับท่านประยุทธ์ผมไม่กลัวครับ
แล้วการ
ถ้าผมมีโอกาสเจอผมก็จะเข้าไปยกมือไหว้ท่านสวัสดีครับท่านขอจับมือด้วยถ่ายรูปด้วย
การ การที่ผมไลฟ์พูดถึงเดชาพูดถึงอัจฉริยะ พูดถึงใครก็แล้วแต่
ครับ
มีทุกคลิปมีทุกคลิป
ผมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับผม
แล้วผมจะต้องไปกลัวใครทำไมเพราะว่า ในเมื่อเขาเป็นบุคคลสาธารณะ เขาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ ผมก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์เขาได้
ใช่ครับ
ไม่กลัว
ครับผม
ไม่กลัวแล้วก็ทำอะไรผมไม่ได้ด้วย
แล้วแล้วผมวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมครับ อย่างผมนี่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ไหม
ได้หมดนะครับเรา คนไทยเรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ทุกคน
แล้วด่าพ่อล่อแม่ได้ไหม
โดยเฉพาะเป็น
ไม่ได้นะด็อกเตอร์ต้องแนะนำผมนะครับ
ด่า
ด่าพ่อล่อแม่ ไม่เอา
ด่ามัน
มันไม่ดี
จริงจริงจริงด่านะบางทีไม่มีปัญหานะบางทีตามกฎหมายนะจะให้ของลับอะไรไม่เป็นแต่ถ้าไปขู่นะมีผลถ้าขู่ให้กูเจอนะกูกระทืบมึงเงี้ยโดนแต่ถ้าไปด่ามันก็เป็นคำด่าก็ผิดผิดก็ไม่มากแต่อย่าไปขู่ว่ากูเจอกูกระทืบมึงได้เงี้ย
นายนายจะขู่นะนายนายนี่ขู่อยู่เรื่อยครับ
อย่าไปขู่ไป
มวลน้ำมหาศาลอย่างเงี้ยเช้ามาขู่อยู่เรื่อย
ไปไปทำไปทำเลยดีกว่าไปขู่
ครับ
จริง
ถ้าทำเลยก็
ก็มันมันก็คนละข้อหา
ครับ
ไปทำเลยก็ก็ดีกว่าไปขู่
ครับ
อ๋อแสดงว่าเรามันไส้ใครแล้วก็จัดเลย
ก็มันก็ต้องดูด้วยไงถ้าถ้าทำร้ายร่างกายเขา
อาจจะไม่
ถ้าเขามีไปหาหมอต้องรักษาเกินยี่สิบวันมันก็จะแรงแต่ถ้าเบาๆมันก็จะเบาโทษมันก็แตกต่าง
เราไม่ทำเยอะเราเราเอาแค่เขกกระโหลกนิดหน่อย
อย่างนั้นได้มันก็ต้องมีเหตุมีเหตุแบบเฉพาะหน้าอย่างเงี้ย
แล้วเดินสะดุดขาแล้วเดินเอาศอกไปฟันหัวเขาหน่อยนึงอย่างเงี้ย
แต่ก็อย่าไปทะเลาะ
อยู่ที่เจตนาแล้วอย่างนั้นอ่ะอยู่ๆเดินไปใกล้แล้ว
ขอบคุณครับ
ศอกไปก็แสดงว่าเจตนาแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แปดนาทีแล้วใช่ไหมนะ
วันนี้ก็มาตามสัญญา
จะแปดแล้ว
มันใกล้ปิดไฟแล้วเนาะมันมืดลงมืดลง
เดี๋ยวมาหาที่พักเนี่ยผมมาก๊อกก๊อกนิวพามา
อ๋อ
คนนี้เป็นคนที่ ตอนผมทำคลิปใหม่ๆก็มีก๊อกก๊อกนิวกับแฉสี่ที่เอาผมไปลงก็มีคนรู้จัก
ครับ
ผมก็เลยต้องพูดถึงทั้งสองช่องบ่อยๆเขาทำให้ผมดังส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น
ก็เห็นไลฟ์สดกับ อ่าเอกอิสระอยู่เอกเจ๊หมวย
เคยเคยไลฟ์สดอิสระด้วยตอนที่ผมไปผมไปยื่นหนังสือให้รัฐมนตรีอิสระไปด้วย
ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์อาจารย์เรียนจบสาขาไหนมาเห็นอาจารย์มีความรู้รอบตัวเยอะมากเลย
อ๋อไม่ได้เรียนหรอกครับประสบการณ์ล้วนๆผมเป็นเป็นโจรมาก่อน
แล้วทำไมได้ด็อกเตอร์เหรอครับ
ผมเรียนด็อกเตอร์นี่สาขาคุณธรรมนะ
สาขาคุณธรรม
ปริญญาโทนี่สาขาพุทธศาสนา
อันนี้ก็ปริญญาโทครับเสือพันใบเนี่ย
ผมเป็นเป็น
โทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้
ก็ไม่เชิงโจรหรอกครับผมก็อยู่โต๊ะสนุกอยู่โต๊ะสนุกอยู่บอลสนามม้าสนามมวยอะไรเงี้ยรุ่นเสแดงเสไอประสบการณ์ล้วนๆครับสนามมวยทำมาประสบไม่ได้มีไอ้ที่เรียนมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับล้วนๆก็เลย